ห่างจากเราร้อยโลว่างั้น
โอ้ชั่วโมงเลยเหรอ
เออชั่วโมง
ก็รถคันนี้ไงที่ว่ามาเจ้าไป
อ้าวเหรอ
ที่ว่าที่เขาถ่ายโชว์ว่ามาด้วยกันนะ
อ๋อ
ที่เลี้ยวเข้าไป
แก๊งอุทัยธานี จี เอส ล้วนๆ โตขึ้นเราจะเป็น จี เอส ไหม
ไม่โตขึ้นจะเป็นฮาร์เลย์
หรือจะแก่แล้ว <laughs> เอาเป็นฮาร์เลย์ไม่เอาแล้วใช่ไหม
โตขึ้นจะเป็นฮาร์เลย์
จี เอส
อืม
โอเคจัดไป เปิดคลิปทริปเหนือ อ่าพอดีรวมแก๊งกันได้ละ มาจากสระแก้วสามคันนะหนึ่งสองสามเรามาจากรังสิต อ่าเรากำลังจะมุ่งหน้าไปเชียงใหม่ไปนอนดอยอินทนนท์คืนแรก ชมหน้าผู้ร่วมทริปทริปผู้ประสบภัยทริปนี้เราจะเน้นกางเต็นท์ ทุกคนพกเต็นท์มาหมดเลย เน้นกางเต็นท์นะทริปนี้ ครั้งแรกเหมือนกันเดินทางไกลเรากางเต็นท์ปกติเราจะกางแค่ใกล้ๆอันนี้เดินทางไกลเราจะกางเต็นท์ก็จะไม่เมื่อยหน่อย เพราะฉะนั้นต้องวางแผนกันดีๆ ทีมงานทีมงานสระแก้ว มากันตั้งแต่ตีห้าตอนนี้เราอยู่จังหวัดตากแล้วตอนประมาณสิบเอ็ดโมงอยู่จังหวัดตาก โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางลุยกันต่อ
กูเห็นมึงส่งตั้งแต่กาละแม
กระบอก <laughs> ลาวลาวอ่ะ
บ้าเราที่ไหนเกาลัดอ่ะ
จีนเหรอ
เออ
ตรง
ห้าสิบบาท
แค่เนี้ย หมอกสวยจังเลยดอยอินทน น ฝนตกตั้งแต่ ฝนตกตั้งแต่อะไรวะลำปางยันถึงดอยเลย มองไม่เห็นเลยมีแต่หมอก
เป็นไง ของแท้วะของแท้วะเบิ่งก่อนขั้นคุณเนี่ย
ดีดีครับ โอ้โห
นะสวัสดีครับ
ของแท้ของแท้ของแท้
ของแท้วะเห็นไงน้อง
อยู่ดีโผล่อยู่นี่เฉยเลย
เออ
<laughs> งงเลย
มาเซอร์ไพรส์เลย
<laughs>
ไม่บอกใครเพราะว่าบอกบอกแล้วว่าในในในเพจอะในไลน์เรา
เออ
ไม่ได้ไปด้วยเด้อ เออไม่ไปหรอกครับอนุก็โพสต์มาตีห้าเดินทางก็บอกไม่ได้ไปด้วยหรอกครับส่งหัวใจปึ้งมาพี่อะในใจพี่อะ
<laughs>
กูถึงแล้ว
มันมันไม่ได้ลำบากใช่ไหมพี่
ไม่ลำบาก
<laughs> ไม่ใช่
ขับเก้าสิบแปดสิบ
ไอ้อาคันใหญ่มันมันขับสบายสบายไม่ไม่ชอบไงชอบชอบชอบลำบากไง
มันสบาย เออชอบลำบากแต่แม่งโคตรเมื่อยตูดอ่ะแปดสิบอืดเจ็ดสิบอืดไม่กล้าเติมด้วย
<laughs> เอา
เออไม่กล้าเติมด้วยไม่กล้าเติมไม่กล้าเติมร้อยไม่กล้าเติมเก้าห้าด้วย ไปเรื่อยๆ
อ๋อกี่องศาเมื่อกี้นะเจ็ดสิบแปด
สิบห้าจุดเจ็ดเมื่อกี้สิบห้าจุดเจ็ดที่ผมมาสิบห้าแล้วใช่ไหม
ตอนเนี้ยสิบห้าเหรอโอ้โห แต่ในบนรถบนรถมันขึ้นสิบเจ็ด
ของผมรถผมขึ้นสิบห้า
เหรอสิบเจ็ด
คือจะทำยังไงนี่ไปสามองศา
<laughs>
เฮ้ยของของเรา มีมีมีซุ้มสองซุ้มนะผมจองไว้
ข้างบนเหรอพี่
ผมจองไว้อ่านั่นน่ะนั่นน่ะว่างหนึ่งแล้วก็ฝั่งฝั่งนู้นหนึ่งแต่ถ้าไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อมันกางเต็นท์ได้ด้วยนี่ข้างบนเหรอใช่ไหม
เป็นกลางนี่
ใช่
ทุ่มหนึ่งก็ได้ได้ได้
โอ้ยเห็นหมอกไหมเห็นหมอกไหมโอ้โคตรอลังอ่ะ
คนละร้อยห้าสิบ
ถ้าถ้ากลางถ้ากลางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบ
อุ้ยสั่นสั่นไปหมดแล้วตอนนี้สิบห้าองศา
ใช่ ไม่คืออย่างนี้เขาคิดเป็นหัว
ตอนเวลา
เขาคิดเป็นหัว
เป็นหัวหรือเป็นหลัง
เป็นหัว
ห้าโมงครึ่ง
เป็นหัวหัวร้อย
นะชลธารอยู่ตรงก่อนถึงก่อนถึงอุทยานดอยอินทนนท์ มีลำธารด้วย มีมีซากุระด้วยอุ้ยสั่น
ซากุระ
สั่น
ซากุระเต็มเลย
เราพาไปดูที่นอนเราคืนนี้ที่ดอยอินทนนท์ ชลธารนี่ ว้าวเราได้เต็นท์กระโจมนะ มีกระโจม ดูมีหมอกมีน้ำตกอยู่ข้างเลย ฟินมากฟินมาก นี่เห็นเป็นหมอกนะเพราะฝนมันตกนะเพิ่งตกวันเนี้ยถามเขาเขาบอกว่ามันเพิ่งตก ปกติไม่ตกนะเพิ่งจะมาตกวันนี้โอ้โห ทำให้บรรยากาศดีเลยเราเลยไม่กางเต็นท์ เดี๋ยวไปดูสมาชิกเราว่าอยู่กันยังไง อ่าอันนี้ทีมงานเราที่มาด้วยกัน พี่อิด น้องออฟ พี่โบ น้องกิ๊ก พี่ออส เอ้ได้ที่กลางอย่างนี้
อร่อยนะ
นี่ยังไม่หกโมงนะ อากาศพอดีเลย อ่ะแล้วเรานั่งตรงไหนอ่ะ อะไรอ่ะพี่
ชิมก่อนชิมก่อนแล้วค่อยบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เต็นท์เรายกได้ ถ้าถ้าถ้าจะนั่งตรงนี้ถ้าฝนมันมา
อืมหวานอ่ะ
อร่อยไหมนั่นเห็นไหมเห็นไหม
มันเหมือนดองยา
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ดองวอดก้านู่นในขวดพี่อะ
เอาละ วอดก้าเลยมัน
พี่ซื้อวอดก้ามา
รสชาติมันยาดอง
ก็ถึงว่า วอดก้าอะไร
วอดก้าวอดก้ารสชาติเหมือนยาดอง
วอดก้ากาดด้วยอ่ะ
ไม่ใช่นี่ไงวอดก้านี่ไง
อ๋อวอด
เนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ละ
สมินอฟเนี่ยสมินอฟเนี่ย
ไม่ใช่ละตัวน้องไม่มีหรอกแบบเนี้ย
เอ้าไม่มีได้ไงก็
โอ้ย
ของแท้นี่ของ
นี่ของไม่แท้เนี่ยของไม่แท้
นี่ของแท้ดูดินี่ของแท้
วอดก้า วอดก้าดอย วอดก้าดอย
ทำเอง
วอดก้าดอย วอดก้าดอย
ก่อนแดก
ของแท้อีสาน
วอดก้าดอย
ของแท้อีสาน
โซเฟอร์ ไปหาซื้อเสบียง เสบียงมาทำกินเย็นนี้ ดูหมอกดิดูหมอกดิ โอ้โห ยอด เดี๋ยวขวากลับไป โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ตลาดนะ ตลาดเล็กๆ เนื้อสัตว์
อันนี้ สี่สิบห้าสี่สิบ
มีผัก มีผักกาดขาว เราจะทำเมนูอะไรก่อน เราจะได้ซื้อถูก
แม่กะยายเก็บไว้ให้เด้อ แค่นี้เนาะแล้วก็ปลาดุก
ครับผมแล่ทำสเต็ก
ปลาดุกนี่สับใช่ไหมคะ
สับสับครับจะเอาไปต้ม อืมสุดยอด อันนี้พ่อครัวใหญ่พ่อครัวใหญ่
อ๋อนี่โอเค
พ่อครัวใหญ่
โอ้ยอันนี้มันโดนอะไรอ่ะอ๋อ
พี่เคยเห็นคนดังไหม
มันโดนน้ำซุปมา
<laughs> คนดัง
เนี่ยคนดังเออ
อ๋อนี่คนดัง ดังอย่างวะ
ดังไฟ
ดังไฟ
โอ้ย เออคนดังมานั่งอยู่นี่
คนดังนะเนี่ย
อันนี้เด็ดยอดแมว
เด็ด
อันนี้
ลาบแมว
อันนี้สารวนกับเบียร์กับไวน์อะไรอยู่เนี่ย
ชิมทุกอย่าง
สารวน
แม่งแม่ค้าแม่งโคตรขายเก่งอ่ะ
ขายเก่งมาก
อ่ะเหรอ
ให้แม่งกูชิมทุกอย่างจนแบบว่า
ชาวเขาเหรอ
เออ
จะกลับบ้านแล้ว
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้อันนี้
อันนี้ signature เลย
อันนี้ signature อันนี้ signature อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออ ไอ้โดนหลอกไง
แล้วรู้เรื่องรู้เรื่องนี่ดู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 
ไม่ไม่ได้ซื้อด้วยนะ บอกว่าอยากกลับบ้านแล้ว
เออ
เนื้อควายยังนุ่ม
อันนั้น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 หมักหมูทำสเต็กครับ
รู้เรื่อง
มีสเต็กกินด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผ่านเมืองเดี๋ยวแวะซื้อเนื้อดีๆไปสัก
สิบโล
ชิ้นสองชิ้นนะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
วายวายแคนตาลูป
หวายวายวายโอท็อป
ไบโอท็อป หวาน <laughs> หวานปีเลยเหรอ <laughs> ดูหน้าดิ หวานปี
มันยังไม่เย็นใช่ปะ
หวานปี๊ดใช่ มันยังไม่เย็นอ่ะ
<laughs> แช่ไปก่อน
น้ำแข็งใส่
ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ได้เวลานอน กับบรรยากาศ สิบสององศา ให้เข้าที่พัก ที่พักก็มีเสียงน้ำตก เป็นเต็นท์กระโจมนะ เดี๋ยวเวลานอนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าจะไปไหนกันอีกที เช้านี้ที่ดอยอินทนนท์ โอ้ยเต็นท์เรา
กาแฟร้อนๆเห็นว่า ควันปะ
เออไม่เห็นหรอก
เนี่ย
เป่าเลยเป่าปาก โอ้ควันออกปาก
ซากุระอยู่หน้าห้องเลยนะ
เอ้ยมีซากุระด้วยเหรอเออทำไมเมื่อวานไม่เห็นวะ
เห็น
ได้เวลา กาแฟเช้า ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะนี่ก็จะเจ็ดโมงละอีกประมาณสิบนาทีเจ็ดโมง บรรยากาศดีมากมีเสียงน้ำตกตลอดคืนเลย
เนี่ย อยากความเป็นเป็นไหม
ไปดูผู้ประสบภัยหนาวเมื่อคืน เมื่อคืนยังเย็นนะ ช่วงตีสามตีสี่น่าจะมีแปดเก้าองศา ต้มกาแฟกินกันเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวออกไป ขึ้นดอย สมาชิกเตรียมขึ้นดอยแล้วครับผม
อ่า เดี๋ยวเราไปดูหมอกกัน
ดูหมอกดูหมอกหยอกหยอย
หมอกยอกย้อย
ได้
<laughs>
ขึ้นดอยขึ้นดอย
มาดูพระอาทิตย์ขึ้น
โอ้ดูดิข้างล่างก็หมอกเต็มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็บอกว่าที่บ้านมีพระอาทิตย์ขึ้นเหรอ
<laughs>
แถวบ้านไม่ค่อยมี
ดูดิหมอกท่วมหมดอะตอนเนี้ย เจ็ดโมง
เป็นยังไงเนี่ย
ไม่ได้เจ็ดโมงสิบสององศา ไปลุย ลุยลุยลุย ควันออกท่อทุกคันเลยนะปกติไม่มีนะ อีโก้นำเลย ใช่เนี่ยไงใช่
เอาใช่เหรอ
นี่ไงคันนี้
เออเนี่ยจริง
ทำเป็นเล่นไป
เห็นหน่อยนึงก็เอา
ๆเอ
เออแม่คันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมา เนี่ยแช่ช่องฟิต
ไป ถ่ายรูปก่อน
นี่ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม
เธออย่ามุมไกลดิห้ามไกลห้ามไกล
ดู ดูเขาทำอะไรกันนะ
ไทยมุงไทยมุงไทยมุง
ดูเขาทำอะไรกันนะ ดูเขาทำอะไรกันอะ
จริง เห็นว่า
ใช่จริงจริง
ไทยมุงไทยมุง
ตอนนี้ถึงจุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะ
เฮ้ยแต่มันก็ยังไม่มันก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะสิบ
มือเราจะ มือเราจะใหญ่เกินไปป่ะ
สิบกว่าองศาเหมือนกันนะ
มันเหนียว
ถ้ามันถ้ามันถ้า
อ่าเป็นไง
สามสี่องศาน่าจะเต็มไปหมดเลยน่าจะขาว
แม่คณิ้งครับแม่คณิ้ง
เอ้ยมาเห็นแม่คะนิ้งแล้ว
โพลน เขาจะมีทางชมธรรมชาติแต่เขาจะปิดประตูนะจำได้เขาปิดประตูเขาไม่ให้เข้าไปเขาบอกอันตรายมันมันเป็น
โอ
ที่ของทหารอากาศไง
้ ไปดูวิว
มันเป็นที่ของทหารอากาศ
โอ้โหดูหมอก ดูหมอกมันเป็นเนินนะหมอกมันเลยดันขึ้นมาโอ้โห
ใช่ใช่มันตรงภูเขาเขียวมันเป็นที่แบบ เขากันไว้ไม่ให้คนเข้าห้างทหารอากาศ
เขาเล่นรายการ
เขาเล่นอะไรกันน่ะ
อันนี้อันนี้อะไร อันนี้ไม่เสือสาวใช่ไหม
โอเค
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไอ้คันนี้ด้วยไหมอ๋อคันนี้เขามีของเขาเอง อ๋อมันมีแค่นี้เหรอ
เราต้องเดินเข้าไปข้างใน
หนาวไหม
ดูดิ บรรยากาศเมฆหมอกขึ้นผา
โคตรเย็นอ่ะ
ระวังรถดัก แล้วก็แพนไปหาหาป้าย
เย็นไหม
อุ้ยมันมีลมไง
สะใจไหมล่ะ
เฮ้ยหนาวกว่าข้างล่างเลย
หนาวกว่าเยอะอะ
หนาวไหม อ้วน
หนาวมากๆเลย โคตรเย็นอ่ะแปดองศา เอาอะไรในนี้ไหมเธอเขาจะล็อก
เอากระเป๋าตังค์มาก่อนก็ได้
แล้วก็เดินอยู่แถวนี้ เขาไม่ให้เข้าในอยู่แล้ว
มีซื้ออะไรปะล่ะ
ไปทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยหนาว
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 ตรงนู้นจะมีที่วัดอุณหภูมินะไปถ่ายรูปได้นะ
ข้างบนก็มีไหม
เดี๋ยวเราขึ้นมินิก่อนดีกว่า
ข้างบนก็มีครับ
ขึ้นไปก่อนบนก่อน
ข้างบนจุดสูงสุดจะมีบอก
ไม่ไม่ที่เนี่ยที่เขียนว่ากี่องศามีไหมมีเหมือนกันเหรอเพราะตรงนี้เราไม่เราไม่เคยเดิน
อ่าใช่ข้างบนมีครับมี
เฮ้ยมุมนี้สวยถ่ายรูปให้
ว้าวดูหมอกดิโคตร
มุมนี้สวยอ่ะ
โคตรอลัง ไปศึกษาธรรมชาติ
ศึกษาธรรมชาติเหรอ ตอนนี้กี่องศาครับ
แปด
แปดองศา
แปด
โอ้มันสวยมากเลยนะ มันมีหมอกแบบ
หมอก
หมอกเต็มเลยอ่ะ
ลอยผ่าน
อืม มันสวยอยู่นะ
ขี้มูกขี้เมือกออกเต็มเลย
สีแตก
โอ้
ตั้งกล้องไกลจังวะ
คูณห้า
เอาถ่ายยังเนี่ยอุตส่าห์กอด ฮะ
ใช่ใช่ครับ หนาว เดี๋ยวงงไกลจัง หนาวหนาวหนาวรอถ่ายรูปกันมามา สูงสุดเช้าวันนี้เจ็ดองศา โอ้ยเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยอะ
ในแบนสลิป
เหมือนอยู่ที่ไหนคะสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
มันอยู่พนมเปญ
แดนประดิบ
อันนี้เราต้องใส่แว่นดำนิดนึงเพราะว่าหิมะมันแสบมัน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 แยกมันมันไอ้นี่แทงตา
อ๋อมันจะกัดอืม อ๋อเวลามันโดนแสงมันจะมันอ๋อ
มันโดนแสงแล้วมันจะแบบทำให้ตาเราไอ้นี่
เออ มาดูองศาตอนเวลา เก้าโมงองศาอยู่ที่แปดองศานะ แปดองศา บนยอดดอยอินทนนท์